ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการสอบเทียบเครื่องทดสอบค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน บนพื้นผิวจราจรแบบรถเข็น ยี่ห้อ ASFT รุ่น T ทู GO มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการเช็คลมยางของล้อทั้งสองล้อนะครับ โดยแรงดันลมทั้งสองจะต้องไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า บาร์ และไม่มากกว่า ศูนย์จุดห้าห้า บาร์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เลือกเมนู Calibrate นะครับ ไปที่ Calibrate Load และกดโอเค หาโหลดที่ ศูนย์ กิโลกรัม โดยการหมุนล้อช้าๆ หนึ่งรอบ และหยุดที่จุดรอสูงสุด แล้วทำการล็อกล้อหลังโดยใช้หมุดล็อก จากนั้นกดโอเคเพื่อตั้งค่าเป็นศูนย์ หน้าจอจะขึ้นให้เซตแรงที่ เจ็ด กิโลกรัมนะครับทำการติดตั้งชุดสอบเทียบกับเครื่อง T ทู GO ต่อไปทำการดึงสายรัดให้สัมผัสกับล้อหน้า และทำการล็อกสายรัดให้แน่น จากนั้นเปิดเครื่องชั่งดิจิตอล กดปุ่มเซตศูนย์ที่เครื่องชั่ง และทำการหมุนชุดสอบเทียบให้ออกแรงดึงที่ เจ็ด กิโลกรัมหลังจากออกแรงดึงที่ เจ็ด กิโลกรัมเสร็จสิ้นให้กดโอเค การสอบเทียบเสร็จสิ้นแล้วกดโอเค ระบบจะทำการบันทึกและรีสตาร์ทอัตโนมัติ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการเช็คโหลดนะคะ ไปที่เมนู Self Check นะครับ เลือกเมนูเช็คโหลด และกดโอเค ทำการดึงสายรัดและล็อกสาย กดเซตศูนย์ที่เครื่องชั่ง ทำการหมุนชุดสอบเทียบ เพื่อออกแรง เจ็ด กิโลกรัม เมื่อออกแรงถึง เจ็ด กิโลกรัมแล้วให้ทำการเช็คที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ T ทู GO กับหน้าจอเครื่องชั่งว่าตรงกันหรือไม่ โดยค่าคลาดเคลื่อนได้ไม่เกินบวกลบ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม เมื่อตรวจสอบว่าตรงแล้วให้กดโอเค แต่ถ้าการสอบเทียบโหลดเกินบวกลบ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ให้ทำการสอบเทียบใหม่ ต่อไปเป็นวิธีการสอบเทียบระยะทางนะครับ ขั้นตอนแรกทำเครื่องหมายจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่ระยะห่าง สิบ เมตร หลังจากนั้นทำการเช็คลมยางของเครื่อง T ทู โก ก่อนทำการสอบเทียบระยะทางทุกครั้ง ต่อไปเลือกเมนู Calibrate ไปที่ Calibrate Distance ขั้นต่อมาเข็นเครื่อง T ทู โก ไปที่จุดเริ่มต้น โดยให้ตำแหน่งจุดกึ่งกลางล้อหน้าอยู่ตรงจุดเริ่มต้น แล้วกดโอเค และเข็นไปหยุดที่จุดสิ้นสุด โดยให้จุดกึ่งกลางล้อหน้าอยู่ที่จุดสิ้นสุดพอดีแล้วกดโอเค ระบบจะทำการบันทึกและรีสตาร์ทอัตโนมัติ ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นวิธีการเช็คการสอบเทียบระยะทาง ไปที่เมนู Self Check เลือก Check Distance และกดโอเคที่จุดเริ่มต้น และเข็นไปยังจุดสิ้นสุดและกดโอเค
เสร็จสิ้นวิธีการสอบเทียบ เครื่องมือทดสอบค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานบนพื้นผิวจราจร แบบรถเข็น ยี่ห้อ ASFT รุ่น T ทู GO ครับ